เจ้าหมีภูตัวน้อยอาเจ้าหมีภูตัวน้อยอาเจ้าหมีภูตัวน้อยของแม่ ใช่ไหมลูก โอ
มานอน้เล่นกับป๊าป๊าเหรอ
เราเล่นในอ้อมกับป๊าป๊านะ ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ อาเจ้าหมีภูตัวน้อยโอ้ เจ้าหมีภูตัวน้อยหรือเปล่า หมีภูตัวน้อยหิวนมหรือยัง หมีภูตัวน้อยหิวนมหรือยัง
อืม
หิวนมไหม หิวนมจะพาไปโอเค
พี่แมวสอนกอดท่าสุดเหรอ สอนกอดท่าสุดครับ กอดท่าสุด กอดท่าสุดครับ
เออ
กอดท่าสุด
เออ เออเออ เออ
อื
เออ
ม
อืมอืมอืมอ้าว
ว้าว
ว้าว
มา ไปยัง
งงเลย งงเลย อ้าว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  อ้าวโอ้ โอ้โอ้ โอ้ น่ารักของเขาแหละ ใช่ไหมคะ ไปยังไปมันมีพาไปกินนมหมดรอบ หมดรอบของพ่อแล้วเลย <laughs> หมดรอบพ่อแล้วพ่อ
หัวหอมจริงๆหัวหอมจริงๆอืม
เพิ่งอาบน้ำมานะครับ หมดรอบของพ่อแล้วเว้ยเว้ย